มาจ้าพี่น้องจ้า อุ้ย พุ่น พุ่น อย่างงามเลยวะ พอแล้ว พอแล้ว มา แรกแหกหมานเฮา นี่ มันก็สวยๆ เนาะค่ะ งามคัก แพ็คคู่ จ้ะ อย่างงามเลยดอกนี่ อุ้ย งามคักจ้ะ อยู่พุ่น มึงอีกดอกหนึ่งอยู่พุ่น ดอกหนึ่งอยู่พี้ ตูมเนาะ พู้นอีกสองอัน นี่นะ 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 งามคักจ้า โอ้ย งามแฮง งามแฮง ดอกนี่ แนมเห็นแต่ไกลเลยจ้ะ พู้นน่ะ เห็ดไข่ดอกนี่ มองเห็นตั้งไกลเลย สวยๆ แต่ว่าดอกกะห่าง โอ้ย มื้อนี้คนหลายคักพี่น้องจ้า คนหลายคักขนาดเลย แต่ก็ยังพอมีให้เก็บคือเก่าแล้วเนาะจ้ะ ไข่อยู่เทิงโพนเนาะค่ะ
อีหลีแล้วนะ
<laughs> สี่ดอก ใส่กะต่าก่อนเนาะ
โอ้ ว่าสิเว้าหยัง
หมานอยู่จ้ามื้อนี้ หมาน หมานหน่อยหนึ่ง หมานเติบ เออ มีแต่ตัวงามๆ เลย งามคักจ้ะ กลับบ้านแล้ว คลิปนี้ก็จบคลิปส่ำนี้เนาะจ้ะ สวัสดีจ้า